Good morning ค่ะทุกคน โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pingsquare นะคะ ปิงจะมาพาไปดูหนึ่งวันกับการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนปิงนะคะ โอเคอีกหนึ่งนาทีปิงจะต้องเข้าคาบโฮมรูมแล้ว ก่อนที่ปิงจะเริ่มเรียนทุกวิชาเนี่ยปิงก็อยากจะบอกทิประหว่างแบบระหว่างวันเลยนะคะว่าปิงทำยังไงให้เรียนได้มีประสิทธิภาพในช่วงเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ ยังไงก็ติดตามให้จบนะคะ จะได้ดูทุกทิปที่ปิงจะบอกนะคะ ทิปแรกที่ปิงอยากจะบอกก็คือ แต่งตัวให้เหมือนอยู่ข้างนอกบ้าน เพราะว่าถ้าเราใส่ชุดนอนหรือใส่ชุดที่แบบสบายเกินไปเราก็จะขี้เกียจใช่ไหมคะทุกคน ปิงเป็นคนที่วอกแวกง่าย เพราะฉะนั้นปิงจะใส่แบรนด์ไว้เหมือนเล่น fidget spinner ทุกคน จริงๆคาบแรกของปิงเริ่มแปดโมงสิบนะคะ ตอนนี้แปดโมงหนึ่งนาที แต่ว่าปิงจะต้องเข้าไปเช็คชื่อโฮมรูม ก่อน คาบแรกกับคาบสองวันนี้ปิงเป็นเคมี ซึ่งอีกห้องนึงบอกว่าจะมีสอบ ก็เลยคิดว่าห้องปิงก็น่าจะสอบเหมือนกัน แล้วก็คาบสามเรียนพละ พละอะทุกคนพละเรียนออนไลน์ โอเค ปิงต้องเข้าห้องเรียนแหละ
Okay, uh, so that I think is a, is a more, the weighted average.
Question is, they use a technique known as mass.
มันเงียบมากเลยอะทุกคน คือเขาให้เบรกเว้ย คือปิงปิดไมค์ด้วย แต่ว่ามันเงียบจนปิงไม่กล้าพูดเลยอะ ตอนนี้ปิงเรียนคาบสามเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็คือปิงยังเหลือคาบสี่คาบห้าก่อนที่จะพักเที่ยง คาบสี่ปิงจะเรียนเป็น history ค่ะ แล้วก็คาบห้าจะเรียน physics ค่ะ ตอนนี้ปิงก็เลยจะมาเฉลย thumbnail นะคะ ที่บอกว่าไม่เรียนยังไงให้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ วิธีของปิงก็คือ ไม่เรียนแค่บางวิชาค่ะ เราจะต้องเลือกเรียนนะคะทุกคน ขนาดเราไปโรงเรียนอะเรายังไม่สามารถนั่งเรียนได้แบบ แปดเก้า วิชาทุกวิชาเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรียนออนไลน์อะเรายิ่งต้องแบบ คุมตัวเองอะมันยิ่งทำไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำก็เล่นปิงก็จะเลือกเรียนแค่บางวิชาวิชาที่ปิงเลือกเรียนก็จะเป็นวิชาที่อาจารย์ให้เปิดกล้องหรือว่าเป็นวิชาคำนวณแต่ว่าจริงๆคำนวณปิงก็จะเรียนแค่แบบบางเนื้อหาเพราะว่าพอมันนานๆไปปุ๊บเขาก็จะเริ่มเอาโจทย์ซ้ำๆมาให้ทำแล้วมันก็เริ่มพอเราเริ่มเก็ตอะปิงก็ไม่ทำนะคะแต่ก็จดไว้นะเผื่ออ่านตอนสอบอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือวิชาที่เนื้อหาเยอะมากที่แบบปิงขี้เกียจอ่านเองที่มันอ่านเองไม่ได้อย่างนั้นนะก็จะฟังแบบให้อาจารย์ scope ให้แล้วก็ถ้ารู้สึกว่า scope พอแล้วก็ถ้าไม่ไหวแบบสมองรับไม่ไหวแล้วก็ ไม่เรียนแล้วค่ะนี่ก็คือคำตอบแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งปิดนะเพราะว่าปิงยังมีทิปอีกเยอะมากๆก็อยากให้ติดตามจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ตามนะคะทิปพวกนี้เป็นทิปที่ปิงทำกับตัวเองปิงไม่รู้ว่าจะเข้ากับทุกคนไหมยังไงก็ลองปรับใช้กันดูนะคะอ๋อใช่ปิงลืมบอกทุกคนเลยเคมีอาจารย์เลื่อนสอบเป็นพรุ่งนี้นะคะ ก็วันนี้ปิงน่าจะมีสอบสองวิชาสอบ Health สุขศึกษานั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวปิงจะขอตัวไปอ่านอ๋อแล้วก็ History ปกติอาจารย์ไม่ให้เปิดกล้องแล้วปิงก็อ่านเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปิงก็จะเลือกที่จะไม่เรียนวิชานี้นะคะปิงก็จะมานั่งอ่านแล้วก็จะมานั่งทำสรุปของวิชาที่ปิงจะสอบ yeah เจอกันเมื่อเราเจอกันค่ะอาจารย์สั่งงานค่ะทุกคนไม่
About one thousand three hundred.
อีกทิปหนึ่งที่จะบอกนะ คะก็คือ
Question one,
ขยับร่างกายระหว่างเรียนด้วยมันจะ
uh, let me have a look around.
เบื่อเกินไปแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะไปเล่นโทรศัพท์แล้วมันจะหยุดยากกว่านะคะเพราะฉะนั้นขยับเยอะๆค่ะทุกคน
Does anyone think he's gonna go?
เย้
No.
ตอนนี้ปิงก็ยังเรียนอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ เปิดกล้องไม่ได้เปิดไมค์ จะตายแล้ว ปิงรอดจากคาบฟิสิกส์มาได้ oh my god โอเคเดี๋ยวปิงจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องทิปแล้วก็สามคาบที่เหลือนะคะจะหมดวันแล้ว ปิงได้กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะทุกคนและปิงก็จะมาบอกทิปก็คือ working space ค่ะการจัดพื้นที่ให้สะอาดเป็นสิ่งที่แบบช่วยได้เยอะมากๆคือโต๊ะปิงอ่ะมันค่อนข้างจะเล็กนะคะข้างบนก็จะพยายามทำให้มันโล่งมันจะดูแบบคลีนคลีนทำให้เราอยากนั่งอะไรอย่างนี้หลังจากนี้ปิงจะเรียนอีกทั้งหมดสามคาบนะคะก็จะมีภาษาไทยอังกฤษคาบสุดท้ายเป็น Health อย่างที่บอกไปนะคะงานปิงก็จะพยายามทำให้เสร็จเพราะว่าปิงขี้เกียจไปทำหลังเลิกเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนปิงก็ยัง มีงานอื่นที่ต้องทำอีกนะคะ ตอนนี้วันนี้ปิ๊งตั้งใจว่าปิ๊งจะทำสรุปให้เสร็จ เพราะว่าปิ๊งไม่แน่ใจว่าจะสอบไหม เวลาปิ๊งจดโน้ตเนี่ย ปิ๊งเป็นคนที่ชอบฟังเพลงไปด้วยจดไปด้วย มันทำให้ปิ๊งมีสมาธิมากกว่านะคะ แต่ว่าสำหรับใครหลายๆคนเพลงมันจะทำให้แบบรบกวนสมาธิ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนเนาะ
กี่กี่วิครับ
หนึ่งนาทีค่ะ
โหหนึ่งนาทีเอ่อ
คือปิ๊งปิ๊ง มันมันคือการสอบพูดจริงๆตอนแรกปิ๊งนึกว่ามันเป็นการบ้านทุกคน
ตัดตัดนะครับ
คือสอบพูดผ่านซูมอะ
ขอขอห้านาทีได้ไหมครับอ่าข้ามข้ามไปคนอื่นก่อนได้ไหมครับ
เพื่อนปิ๊งเถียงกับอาจารย์อยู่
เลขที่สี่ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดกล้องเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพัฒน์ เจียวอนุกูลกิจ
มาถึงคาบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เป็นคาบที่ปิงคิดว่าน่าจะสอบที่ปิงอุตส่าห์ทำสรุปมา แต่ว่าเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย ไม่แน่ ถ้าไม่มีสอบก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่าอาจารย์คาบนี้ให้เปิดกล้องเหมือนกัน ปิงกำลังจะจอย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันหลังเลิกเรียนค่ะ สรุปว่ามันมีสอบจริงๆด้วยทุกคน ตอนนี้เพื่อนในห้องปิงกำลังทำข้อสอบอยู่นะคะ ใกล้จะเลิกอ่ะ อาจจะมาเจอกันในเร็วๆนี้ เลิกเรียนแล้ว ทิปข้อสุดท้ายและภารกิจสุดท้ายของวันที่ปิงจะทำนะคะ ก็คือ การเขียน journal นั่นเอง มันก็คล้ายๆกับ diary แหละค่ะ แต่ว่า journal มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราวาง plan ในชีวิตมากกว่า diary จะเป็นเหมือนแบบเราบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันอะไรอย่างนี้นะคะ ของปิงเนี่ย หน้าแรกที่มันเป็นตารางตารางแบบนี้ก็คือปิงจะเขียนพวกงานหรือพวกวันสอบวันส่งโปรเจกต์หรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยปิงจะมีธีมของแต่ละเดือนเลย อย่างธีมของมกราก็จะเป็น New Year นะคะ ก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆทองๆ เหลืองดำอะไรแบบนี้ หน้า Monthly Planner ของปิงเนี่ยก็จะเขียนเป็นพวกความ productive ของตัวเองอะหรือแบบอะไรเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น เวลานอน ออกกำลังกายอะไร Screen time อะไรแบบนี้นะคะ หน้าที่เป็น weekly planner ของปิงก็จะเป็น diary ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ quarantine แล้วปิงก็ไม่มีอะไรจะทำปิงก็เลยเขียนแบบเป็น diary ไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มี quarantine แล้วปิงอาจจะเปลี่ยนไปเขียนเป็นอย่างอื่น มันจะมีด้านข้าง weekly goal กับ to do list นะคะ คือตรงเนี้ยปิงจะเขียนเป็นสิ่งที่ปิงอยากโฟกัสแบบไม่ใช่งานของโรงเรียน ถ้างานของโรงเรียนปิงจะเขียนเป็นกระดาษ to do list paper แบบนี้นะคะ จะเป็น school work ปิงมาแปะเอาทีหลังนะคะ เพราะว่าปิงไม่ค่อยอยากให้แบบหนังสือ journal ของปิงมันโฟกัสกับเรื่องเรียนเยอะขนาดนั้น ธีมของปีนี้จะเป็น self love นะคะ ปิงก็เลยไม่ค่อยอยากให้มันโฟกัสที่เรื่องเรียนขนาดนั้น แนะนำมากจริงๆนะ มันช่วยจริงๆอ่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย เราอยากเขียนให้ช่องมันเต็ม แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างในวันนั้น และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้นะคะ ตอนเขียน planner มันค่อนข้างจะ personal นิดนึง ก็เลยเดี๋ยวขอไปใช้สมาธิเขียนหน่อยนะคะ ยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Red. What burned it?
This morning.
Yeah.